สวัสดีครับ ผม LK Auto นะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับงานรีวิวนะครับ ชุดแปลงหน้านะครับ FortunerGR ใหม่นะครับผมตัวนี้แปลงมาจาก FortunerTRD สอง นะครับปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับผมมาในสีขาวมุกนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะฮะจัดเต็มระบบเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้นะฮะด้านหน้าไฟหน้านะครับเป็นแบบ Dual Projector Lens นะครับที่มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับและก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับผมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับชุดสายไฟตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อเลยทีเดียวนะครับผมเพิ่มความสวยงามดุดันโดยช่องลมด้านหน้าที่เป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัดด้วยสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับคิ้วล้อและมือเปิดก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเพิ่มความสง่างามนะครับผมให้กับตัวรถอย่างสวยงามและลงตัวเลยทีเดียว ด้านหลังมาพร้อมกับกันชนท้าย GR ใหม่นะครับและก็ไฟท้ายนะคะที่เป็นแบบ sequential light นะครับผมพร้อมกับคิ้วท้ายที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับนี่ยังมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะฮะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีขาวมุกอีกเช่นเดียวกันนะครับผมด้านล่างสุดจะเป็นลิ้น GR นะครับเป็นสไตล์ของ GR โดยเฉพาะเลยนะครับผมตัวคิ้วล้อก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งสี่ล้อเลยนะครับผมท่านใดมี Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ สนใจที่จะแปลงหน้าแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นที่ แอล เค ของเราได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ